ห้าโมงเย็นกว่าๆแบบนี้นะคะหลายๆคนคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาบอกว่าโอ๊ยโล่งใจฝนยังไม่ตกโอ๊ยสบายใจจังโอ๊ยวันนี้จะได้กลับบ้านอะไรอย่างนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังจะเดินทางออกจากออฟฟิศนะคะว่าขอให้ถึงบ้านเร็วตามที่คุณต้องการแล้วก็ได้พักผ่อนให้เต็มที่เนาะเพราะว่าไม่มีใครอยากใช้เวลาอยู่ในรถนานๆหรอกเวลามันนั่งย้อนคิดกลับไป ใช้เวลาอยู่ในรถเท่าไหร่วะเนี่ยมันรู้สึกว่าวันมันหายไปชีวิตเรามันหายไปแบบเปล่าๆเปรี้ยๆบางคนอาจจะบอกว่าแหมไม่นั่งทำสมาธิไปละสมาธิแตกแล้วจ้ะบอกเลยเอาตรง นั่งมากๆก็ประสาทเสียค่ะหมายถึงว่าไม่ใช่นั่งสมาธินะคะนั่งรถติดมากๆใครที่ทำได้ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดี คุณสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ดีแต่ทางเราก็บางทีก็อยู่ไม่รอด หงุดหงิดฟึดฟัดเพราะฉะนั้น วันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่การจราจรช่วงนี้จะยังโอเคอยู่นะคะคุณผู้ฟังเดินทางกัน กลับบ้านพักผ่อนเพราะว่า เราก็อยู่ในสภาพลุ้นกันมาตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วแหละวันนี้ก็คงเป็นอีกวันที่สบายตัวขึ้นนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความส่วนบางข้อความที่บอกว่าขอเพลงพี่สักเพลงได้ไหมคะวันนี้รู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว แล้วก็อธิอธิบายอย่างอื่นมาอีกหลายอย่างก็อาจจะต้องบอกว่าวันนี้วันนี้เปิดไปแล้วจริงๆนะคะก็ขอบคุณที่เชื่อว่าการฟังเราแล้วมันเป็นสิ่งที่ช่วยได้ในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่าอ่านข่าวคุณพ่อเช่าปืนและจะฆ่าตัวตายแล้วรู้สึกห่อเหี่ยวด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำที่ เอามาคุณฟังอาจจะเคยได้ยินนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่ได้ได้ผลประมาณหนึ่งนะถ้าเมื่อไหร่ใจเรารู้สึกห่อเหี่ยวหรือเรารู้สึกแย่สิ่งหนึ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือการเสพข่าว ที่แย่ เสพข่าวที่มันทำให้หดหู่ บางทีพาดหัวข่าวมันเห็นอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นหนีหนีตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกข่าว ที่เกิดขึ้น เราไม่จำเป็นต้องรู้ข่าวทันท่วงทีเสมอถ้าข่าวนั้นมันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นนัก แต่สมมุติถ้าเรื่องของฝนตกน้ำท่วมเราอาจจะต้องอัปเดตว่าเราละแวกบ้านเราเป็นยังไงอันนี้เอาว่ามันควรจะรู้แต่ในเรื่องของ ไอ้ตอนนี้ประเภทข่าวต่างๆที่มันลบ มันรู้เมื่อไหร่ก็ได้เหตุนั้นเกิดขึ้นแล้วเราค่อยไปตามมันและที่สำคัญไม่ต้องไปอ่านในส่วนของ ความคิดเห็นอันนั้นก็อาจจะพอช่วยได้นะคะทางใดทางหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าอะไรอะไรจะผ่านไป ถ้ามันจะช้าแต่มันก็ยืนยันว่ามันจะผ่านได้ค่ะคุณผู้ฟังเจอกันพรุ่งนี้นะคะดูแลตัวเองดีๆสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ